สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมสวัยคนเดิมนะครับเนาะบัดนี้ สวัยคนเดิมก็ ได้มีโอกาสมาอยู่ที่พระธุดงค์ทึ่งที่วังหันนะครับหายไปตั้งโดนนะครับหลายหายหลายมือนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่บ่ได้นะครับอันตรายนะครับเนาะเพิ่นก็เลยต้องไปเสี่ยงตัวก่อนนะครับเนาะบัดนี้ตามหาเจอแล้วครับพระธุดงค์ครับมาเพิ่นก็ได้กลับมาแล้วเนาะครับเนาะก็ได้แวะกลับมาแล้วพอสวัยคนเดิมก็ แวะเข้ามาหาเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปซีไปได้สัมภาษณ์กันเด้อเพิ่นก่อนนะครับเด้อว่าเพิ่นไปจังไหนมาจังไหนเนาะครับเนาะ แล้วก็FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสวัยคนเดิมนะครับเด้อ อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ติดข่าวสารใหม่ๆจะได้ ส่งตรงถึงท่านอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะเอาบัดนี้เฮาก็สิพอไปหลายมันยาวนะครับเนาะสิพาเขาไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นไปจังไดมาจังไดเฮาก็สิได้ถามเพิ่นเนาะครับเนาะเอาว่าเลข เพิ่นได้ไปจังไดมาแน่เพิ่นไปนั่งอยู่ไสมาแน่เนาะครับการข้ามนิมิตฝันของเพิ่นว่าสิเป็นจังไดเฮาก็ต้องติดตามจากปากของเพิ่นนะครับเด้อพอสวัยคนเดิมก็ สวัยคนเดิมก็สิได้พาเขาไปชมนะครับเนาะ ว่าเพิ่น มีอันใดมาแน่กับYouTube กับเขามาหลายเนาะครับแต่ว่า สวัยคนเดิมก็มาซากหมู่ครับ นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับ
ก็
สาธุสาธุ
ขอจะเริ่มพรเนาะ อาจารย์ก็หายเข้าไปปีกวิเวก
หายเขากีบเมฆ
หายเข้าไปปีกวิเวกอยู่ประมาณกี่วันก็
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์
ที่เราห่างหายกัน ไม่ได้หายไปไหน ถามว่าการที่หลบบางทีเราก็ อยาก เงียบๆมั่ง
ครับ
พักจิตเรามั่ง บางทีเราเห็นอะไรหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเอ๊ะเรื่องนั้นเข้าเรื่องนี้เรื่องนี้เข้าเรื่องนั้น มีแต่เรื่องไม่ใช่เรื่อง
เรื่องไม่ใช่เรื่อง
<laughs> เรื่องไม่ใช่เรื่องหรือว่าคนไม่ใช่คน มันก็ชีวิตเรายุคสังคมนี้ก็เปรียบเหมือนเล่นละคร แล้วแต่ว่าใครจะเล่นบทไหน ละครเขาก็จากเขาสร้างมาจาก
ชีวิต
ชีวิตของคนเรานี่แหละ ใครจะเล่นบทใด ใครจะเล่นเป็นบทอะไร บางคนก็เล่นแบบ เอารัดเอาเปรียบ บางคนก็เล่นแบบ เป็นแม่เจ้าน้ำตา บางคนก็เล่นแบบ ชิงดีชิงเด่น เพราะว่ายุคสังคมปัจจุบันของเราทุกวันนี้ เป็นยุคที่แข่งขัน ต้องปากกัดตีนถีบ เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องอยู่สังคมร่วมสังคมกันให้ได้ บางคนก็ คิดว่าแต่ตัวเองถูกไปหมด ก็ไม่หันหาคนอื่น บางคนก็ซื่อเอาซะจนโง่ ถูกไหม
ครับ
อาจารย์พูดถูกไหม
ครับถูกอยู่ครับ อันนี้อาจารย์ได้ นิมิต โค้งสุดท้ายครับผม ได้นิมิตดีวะ
ถามว่า นิมิตอาจารย์ก็นิมิตไหมก็นิมิตอยู่
ครับ
ก็ถามว่า อาจารย์ก็เพิ่งออกมาเนาะ
ครับ
ถามว่าอาจารย์คิดถึงญาติโยมไหมก็คิดถึงญาติโยมทุกคน อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ช่วยกันร่วมสร้าง ห้องน้ำกับอาจารย์ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญ เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็ให้ช่างเขาทุบแล้ว ช่างเขาก็เอาห้องละ 4,000 แต่ค่าแรงนะแต่ว่า เครื่องอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายก็ของพระอาจารย์เองและก็ศรัทธาญาติโยมที่ใฝ่บุญนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ดี ต่างประเทศเนาะที่อยู่ต่างประเทศอยู่เขตแถวยุโรปนู่นแหละ ที่ว่าทำงานกันเป็นแม่บ้านเป็นอะไรมั่ง ที่ได้แฟนอยู่ที่นู่นกัน อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญ แม้แต่อยู่ทางนู้น คุณก็ยังคิดถึง ทางพุทธคนพุทธทางนี้นั่นแหละเขาเรียกว่ามีน้ำใจ เนี่ย นี่แหละบางคนก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามบางคนก็ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามบางคนก็ติดทองหลังพระ ก็ดี ถามว่าอานิสงส์ผลบุญในการทาน จะมีอะไรมั่งชาวพุทธเราทาน ศีล ภาวนา สมาธิ
สมาธิ
นั่นแหละทานก็คือการให
ครับ
้ขัดเกลาการขี้เหนียวที่เกาะกินในใจเรา ให้เราเป็นคนที่ว่า รู้จักการทานทานคือการให้ อะไรให้สิ่งของมั่งให้เป็นน้ำใจมั่งให้อะไรนั่นแหละคำว่าทาน มีทานวัตถุ ก็มีทานด้วยใจด้วย เนาะ มันก็หลายอย่าง
ครับผม
เดี๋ยว จ้าโยมแม่
275
โอ้
742ล่างนี่เป็น59 58 89ครับผมครับสำหรับแนวทาง วันที่16มิถุนายน64ครับผมของ พระธุดงค์หรือว่าพระตีครับผมก็ได้ย้ำมา ฝาก FC เนาะสำหรับโค้งสุดท้ายครับผมครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่อง นำครับผมก็ วันนี้ก็ได้ตามแนวทางมาถึงวัด ครับ วันนี้ก็จะได้ให้เบิ่งกันอีก จัก นาทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นย้ำตัวเก่าแม่นบ่นี่
อันนี้
เพิ่นย้ำตัวเก่าบ่คือจังได
แม่นตัวเก่าบ่ล่ะผมก็ จำบ่ได้คือกันว่าจะย้ำตัวเก่าบ่ก็ต้องย้อนกลับเบิ่งคลิปเพราะว่าผมก็จำ
อืม
บ่ได้คือกันเอาคือว่าตัดเอาโค้งสุดท้ายเลยครับผม
เนาะ เนาะเอาโค้งสุดท้ายเลยเนาะเอา
โค้งสุดท้ายวันที่ 16 มิถุนายน 64
คลิปนี้เป็น คลิป อืม อืม
275 742
อืม
ล่าง59 58 89ครับผมครับ
อืม
เอามาทีนี้ก็ได้รับชมกันแล้วเนาะครับเนาะสำหรับเลขของ พระตีหรือว่าพระธุดงค์ครับผม
อืม
งวดวันที่16
นี่นะครับเด้อเฮาก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วกับมื้อนี้เนาะครับเนาะก็คือสิ คลิปก็สิลงไว้ให้เบิ่งFC เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วคันมักก็จัดไปเด้อครับเด้อคันบ่มักก็ผ่านคือว่าเพิ่นหายไปบางหันเนาะครับเนาะเพิ่นหายไปบางหันเพิ่นก็ไปทำสมาธินะครับ จำศีลนะครับไปนั่งสมาธิอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือเพิ่นก็ ทั้งนี้เพิ่นก็ ย่านนะครับบอกง่ายๆเนาะมันดังหลายเพิ่นก็เลยต้องไปกักตัวของเพิ่นก่อนครับไปลบไปก่อนเนาะครับเนาะเฮาโปรดใช้วิจารณ์การรับชมนะครับเด้อเพิ่นบ่ไปอยู่แถวนี้นะครับเพิ่นไปไกลก็เลยว่าเพิ่นหายไปไสแต่ที่จริงแล้วเพิ่นไปทำสมาธิเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นสมาธิเพิ่นของเพิ่นนะครับ บางบวงสรวงหันกะเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นไปทำสมาธินะครับเนาะเพิ่นก็อยากให้ญาติโยมมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนเพิ่นก็เลยไปทำสมาธิไว้ก่อนอันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขที่เพิ่นนิมิตได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็มาติดป้ายไว้แบบนี้ครับมันก็สิ บ่เป็นการสุ่มเสี่ยงกับ ทั้ง ทุกๆคนนะครับเดี๋ยวนี้มันคือว่ามันเป็น อันตรายเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยไปต้องไปกักตัวไว้ก่อนครับกักตัวไว้ก่อนอันนี้คือแนวทางเป็นแนวทางเพิ่นเด้อครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมFC เขาว่าเบิ่งแล้วก็ เอามักตัวใดเขาก็จัดไปเนาะครับเนาะ คือมันความมักความหยังคนเฮาบ่คือกัน นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไสวคนเดิมก็ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเฮาเห็นแล้วเฮาก็ไปจัดเด้อครับเด้ออันนี้ก็ พอไว้คนเดิมก็ให้เห็น เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะครับเนาะเอาบอกไปหลายมันอื้อๆอะๆจังไดบุครับมื้อนี้บ่คล่องคือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ พอไหวคนเดิมนะครับเพราะว่าอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับเพราะว่าสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพอไสวคนเดิมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับ